มาแล้วครับเกมนี้ครับเราต้องบอกเลยว่า MC ครับผม
อือฮึ
Mercenary New Generation หยิบเวนมาเนี่ย แล้วดูอินเวดฮะ ตัวที่หยิบมาครับผม ต้องบอกแล้วขนสยองพยองเก้า
ครับ จริงครับที่คุณพูดที่มีเหตุผลมากเลยว่าแต่มันแปลว่าอะไร
ใช่ฮะ แบบกลัวไงกลัวขนลุกอะไรอย่างงี้
อ๋อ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  อ่า เอาครับ
เรามาครับ นี่ครับผม มาป่วนตรงกลางก่อนครับผมนูมาลี
ทูเดอะสกายเอาละครับผมบลัฟเอ็กฮะ
แล้วโดดใส่ครับ
ออกจะโดนกดอยู่นิดนึงนะครับผมแน่นอนครับแชมเปี้ยนเมลีครับบวกกับตัวเรนจ์นะครับโดนไปก่อนครับผม
ใช่ครับ
พลังหินกลิ้ง
แล้วด้านล่างมีบวกเหมือนกันครับผม อันนี้เซลครับกินเนมอนพยายามจะกดดันครับ
อืม
นี่ครับเป็นมอลไฟกับซิก
ครับ
จะโดนกดแบบนี้ฮะ
ปล่อย
ด้วยความที่เป็นเวนกับลูลูด้วย
ใช่เลย
นะครับผม
เออ
โอ้
แล้วมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรไงมันด้วยความที่มันเป็นซิกอะนะครับก็แค่ปา bouncing bomb ไปเรื่อยๆ
ใช่
เนี่ยแต่ว่าคิเนมอนเนี่ยต้องโฟกัสเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันเอาครับทางด้านมีการ trade เล็กน้อยครับผมหนูมาลีและคัตไทนะฮะ
เทรดกันไปคนละข้อหนึ่งครับผม เจ็บอยู่เหมือนกันนะซินิเคมารอตรงกลางครับ
ครับ ไม่เห็นภาพนะเอาจริงๆแล้ว
ไม่น่าได้อะด้วยความที่เป็นเซตด้วย
ใช่ครับ
กดสลับเงาออกได้เลย
อ่าฮะ
แล้วอ้อมนะ
Hyper Charge อันเดริเช่ครับมาทางขวามือไม่เห็นนะเจซีเอาไงครับ safeguard มาก่อนครับผมช่วยกันเคลียร์เฉยๆไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นครับส่วนซินดิเคตครับอินเวด
ใช่ครับ แล้วมาเวทบลูต่อครับผมซินดิเคตไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่าครับ หลังจากที่มารอ gank ที่เลนกลางนะแล้วไม่ได้จังหวะครับ มาเวทบลูต่อแล้วได้ไปแล้วฮะมาปาก vision ลงมาแต่ก็ไม่ทันแล้ว
ครับ
ถอยไปแล้วเรียบร้อยครับผมพร้อมกับ blue หนึ่งตัว
นี่ครับอันเดริเช่ฮะ
ได้ปูไปครับ
เมื่อกี้ไปแท็ก
ซินดิเคตก็ น่าจะได้ปูบนเหมือนกัน
ครับ
เรียบร้อยครับ แล้วมารอด้านบนครับหนุ่มมาลีเลือดน้อย
มาละยกเดอะคเรตมาก่อนครับผมแล้วบอดี้สแลมสวนกลับมาจากวันนี้ผมเต็มเต็มเรียบร้อยครับผมมอบเลยฮะ
มาแล้ว โอ้ อ๋อ first blood ครับผมจัดมาก่อนเลยครับอินเวด เวทป่าเสร็จมาเวทเลนบนต่อด้วยนะครับผมกับบารอนเลนตรงนี้ครับด้วยความที่หนุ่มมาลีเลือดน้อยฮะจังหวะดีมากครับซินดิเคต
ใช่ ใช่เลยครับเอาฮะตัวของอันเดริเช่ครับอยู่ที่ blue buff ของทางฝั่งของ Invate Esports
เวทคืนบ้างครับผม อันเดลิเช่ เจซีกลับมาครับ มานาใกล้จะหมดแล้วครับผม
ครับ น่าจะเป็น wave สุดท้ายแล้วหรือเปล่าครับที่จะอยู่ที่ตรงนี้ครับสำหรับ JC
ใช่ ปล่อยรถถังครับผมไม่ปล่อยเวลาเสียเปล่าครับรีบกลับบ้านก่อนนะเพื่อที่จะได้กลับเข้าเลนได้เร็วขึ้น
ครับถ้ามองถึงเรื่องของสถานการณ์ทางการเงินครับผมแน่นอนว่าตอนนี้ทาง Invate Esports ครับทำได้ดีกว่านะตัวของแคทไทครับตัดสินใจในการจะขึ้นมาเป็นเบลอับรูนคิงนะครับผมตอนนี้ใกล้ที่จะได้แล้วนะครับคือเอามากดดันหนูมาลีเลย
ใช่ครับ
นะ
ถ้าได้มาก็ต้องบอกว่าเลนก็น่าจะอยู่ยากขึ้นนะสำหรับหนูมาลี
ก็ระเบิดใช้ได้อยู่นะฮะ
เพราะว่าตัวเรเน็กเองก็เป็นตัวที่แบบค่อนข้างจะดุรัดดุดันในเลนอยู่แล้วด้วย
อ่ะฮะ
นะครับผมแล้วการได้รุนคิงมาครับโอ้โหบอกเลยว่าถึงพริกถึงขิง
ครับ
นะครับผม
มากันอีกแล้วครับผมตอนนี้ครับอันเดรเช่ตัดทางด้านหลังมาหนูมาลีครับผมอารูเลสปีเตอร์ครับเปิดเดินนัดครับผมแล้วตอนนี้
โอ้ เฮ้ย
ยังไงเอ็กซ์โพสิฟแคครับโดนไปเต็มๆสำหรับตัวของชกบาสครับหนูมาลียังมีชีวิตรอดอยู่ฮะแต่ว่าจ่ายไปทุกอย่างเลยครับ
มาสับ เอ้ยโดน โอ้ ใช่ครับผมเหลืออีกอย่างเดียวที่ยังไม่ได้จ่ายคือชีวิต นิดเดียวเท่านั้นแต่ยังไม่จบครับอีเวมาต่อครับผม
อุ้ย เอาล่ะ4-5ตอนนี้ฟูลี่เต็มเปี่ยมครับผมสำหรับตัวของแคทไทครับโซนิกเวฟแปะมาเจอตัวของซินดิเคตแล้วเข้ามาทางด้านหลังครับผมแล้วลูเลสเตอร์มาคาเดมิกมาเรียบร้อยเลยครับผมโดนอันโทครับหัวขาด
โดน โอ้ อ๋อ
โดนเดสมาร์กไปเหมือนกันครับผมบัฟเอครับเก็บขึ้นไปได้ฮะเสียซินดิเคตไปครับ
สวย ใจครับผมแลกกันไปครับจังหวะนี้ได้อยู่เหมือนกันครับผม
แล้วเมื่อกี้นี่คือ supporter จ่ายแฟดมาแล้วก็จ่ายไวโก้นะแต่ว่า save เพื่อนไม่ทันนะครับผมผลมันก็ไปเลยไปอยู่ที่ตัวของบัฟเอ็กนะแต่ทั้งนี้ทั้งไม่เป็นไรนะฮะ
ครับ
ฆ่าได้เป็นพอแล้ว
ใช่ครับผมก็แลกกันไปนะ1-1ครับผมสำหรับตัว jungle นะครับ และนี่ครับกำลังจะเกิดขึ้นมาแล้วครับเกิดมาแล้วด้วยครับผมนี่ฮะ
เปิดก่อนได้เปรียบว่าผมคลายเอาฮะพลังแห่งหินกลิ้ง
มาครับ
บาเรลโร
หนุ่มมารีมาแล้ว MC มารอกันแล้วครับตรงนี้
เสียเลือดเยอะขึ้นไปหรือเปล่าครับตอนนี้เอายังไงดีครับบาโรไปอีกหนึ่งครั้งครับซีดีเคตไม่มีแล็กกันล็อกครับผมรับเอกครับเรเซอร์ชูริเคนมาเจ็บหนักอยู่เหมือนกันครับผมเจซีรอจังหวะดีๆอยู่ตรงนี้แล้วเมกาฟุตบอลมาบอกช็อกแวร์ครับเดี๋ยวซีดีเคตไปล้มมันดีครับผมเคนครับเข้าไปตบกันใส่หนึ่งทีแต่ไม่ไหวฮะโอ้โห
มีคอนเทสต์ โอ้ โอ้
damage follow up มันไม่มีครับ
จ่ายไปหลาย ultimate ครับผม2 ultimate เลยครับ ทั้ง Inferno Bomb ทั้ง Unstoppable Force ไม่ได้ครับเสียมังกรเนี่ยแล้วเสียชีวิตไปด้วย
ใช่ฮะ
โดนไป2เลยครับ
คือเมื่อกี้นี่ภาพมาเลยนะโอ้โหแต่ทาร่าเกือบไปเหมือนกันครับผมสำหรับตัวของอาร์เชซัปเปอร์แล้วก็บับเอ็ก
โอ้
นะฮะบอกเลยว่าเหมาเหมานะฮะหยิบแพ็กเกจนี้มานะครับผมน่าเสียดายจริงๆสำหรับตัวของคายคือเขาเสียเลือดเร็วไปหน่อย
เกือบ ใช่
มันกลายเป็นว่าเหลือเลือดครึ่งหลอดแล้วอันสเปเปิลฟอร์ดเข้ามาแถมตบแป้นมันก็ไม่ไหวไง
นะครับต้องชมบัฟเอ็กด้วยเพราะเมื่อกี้บัฟเอ็กไปขวางไว้ด้านหลัง
ครับ
คือไปโยน skill ไปสาดทุกอย่างเลยฮะแล้วทางด้านอีเวทไปต่อไม่ได้
ครับผม
โดนขวางครับผม เสียมังกรพร้อมกับ2ชีวิตครับ
อันเดริเช่ฟาร์มไวอยู่นะครับผมจริงๆแล้วต้องบอกว่าบรับเอ็กเนี่ยค่อนข้างที่จะใจดีด้วยนะฮะก็คือให้แท็กเลนไปช่วงแรกไง
เราแยกมาด้านล่างครับผมบัฟเอ็ก
ครับ
ส่งคิเนมอนมากลางครับ เพื่อที่จะได้ฟาร์มได้เร็วขึ้นครับผม
อุ้ยเอาดีครับแล้วเปิดใส่ส่วนทันทีผมตอนนี้จุดไฟอีกนายใส่เข้ามาครับผมร้อนแรงนิดหน่อยฮะแต่ว่าไม่มีเลเซอร์ชูริเคนนะครับผมเลยทำให้ได้แค่ AA เท่านั้น
ยังร้อนแรงไม่พอ
ครับ
นะครับผมนิดเดียวครับ แต่เล่น
ต้องเผ็ดกว่านี้หน่อย
ใช่ครับผมต้องใส่พริกเพิ่มสัก2เม็ดนะกำลังดี
พอฟัดพอเหวี่ยงนะ
ใช่ครับผมพวกเราเนี่ย
<laughs> <laughs> เริ่มหลุดนะเริ่มหลุด
ใช่ครับผมแล้วบลัฟเองครับยังคงฝังตัวอยู่ที่เลนมังกรครับแล้วเหมือนจะมีคนลงไปหรือเปล่าครับซินดิเคตเลี้ยวลงไปแล้วครับด้านล่าง แต่ไม่น่าจะจับได้ฮะด้วยความที่เป็นเซตด้วย
ครับ ใช่เลยเริ่มมาเป็น build Black Cleaver ซะด้วยนะครับผมก็จะมีเลือดนะฮะแล้วก็ลด cooldown ด้วยนะครับอันนี้ค่อนข้างดีเลยนะฮะตอบโจทย์
ใช่ครับ แล้วที่เลนกลางครับยังคงตรึงกันอยู่ครับตอนนี้ดึงความสนใจฮะ เพราะว่าตัว object ยังไม่ขึ้นครับ มังกรตัวต่อไปจะเป็นมังกรลม
ครับ คือต้องบอกว่าไอ้มอลไฟเนี่ยมันสุดจะเคาน์เตอร์เวนเลยนะครับผมทุกๆอย่างเลยนะ
ใช่ เออ
ถ้าตัวกาวสแลมเนี่ยนะครับมันทำให้ไอ้ attack speed มันช้าลง
ใช่
แล้วก็ Unstoppable Force มันหลบยากมากนะครับถึงแม้ว่าคุณจะมือเร็วใจเร็วก็เถอะ
ใช่ครับผม แล้ว
นะ
ไอตัว Unstoppable Force กด Condemn ขัดไม่ได้ด้วย
ใช่เลยก็คือยังไงก็แล้วแต่ก็ต้อง
ตามชื่อเลย
ใช้ Final Howl แล้วก็ Chamber หนีหรือไม่ก็ต้องแฟดอ่ะ
ใช่ ตามชื่อเลยครับ Unstoppable Force พลังที่ไม่อาจหยุดยั้งได้
ใช่
นะครับ
คือถ้าโดนถึงตัวเนี่ยนะครับผมโดนตบแป้นตามมาไปต่อเนี่ยบอกเลยว่าเวนนี่เป็นหมันเลยอ่ะ
ใช่ครับผมหลังจากที่โดนตบแป้นไปเวนก็จะตบพื้นต่อ
ใช่ แม่
แหมนิดเดียวเท่านั้น
เมกาฟิโนบอลมาเคลียร์ wave ครับผมเพื่อที่จะเอา turret นี้ฮะสำหรับทางฝั่งของ Invade Esports
ได้แน่นอนครับ
มับ
เรียบร้อยครับ turret ตรงกลางแตกลงมาแล้วครับผม wresport ค่อยๆรุกคืบเข้าไปเรื่อยๆครับ
ครับ รับเอ็กมีเดดมาร์คครับแต่ว่าก็ขนขบวนพาเหรดกันมาเหมือนกันครับสำหรับทางฝั่งของ Invade Esports
โอ้โห มากันเป็นแก๊งครับ
ใช่
มี ultimate ครับผมคาย แต่จะใช้ใส่คายดีครับ
ครับ
กินมอนยังคงฟาร์มอยู่ครับผมที่เลนกลางครับแคทท้ายก็เหมือนเดิมฮะ ยังคงดันเลนบารอนอยู่เรื่อยๆครับ
ครับ
ตอนนี้เวทพยายามคุมพื้นที่ map อยู่ตอนนี้คือเริ่มปิด map แล้ว
ใช่เลยครับเพราะตอนนี้ได้ไป2 turret แล้วนะครับทางด้านบนกับเลนกลางนะครับนั่นหมายความว่าทางฝั่งของ Invade Esports จะคุมพื้นที่ทางด้านบารอนได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วทางด้านล่างเนี่ยตัวของบรัฟเอ็กก็จะไปคือจะพูดว่าไงดีอะจะไปวัดกับเจสมันก็ได้แหละนะครับแต่ถ้าพลาดมาก็ตายไง
ใช่ครับผม ใช่
ก็เลยทำได้แค่แบบว่าเคลียร์ wave กันไปเคลียร์ wave กันมาเหมือนกับเพื่อนกันอ่ะเจอหน้ามาจับมือทีนึงก็เดินออกไป
ใช่ครับผมเพราะจังหวะกดเดนมาร์คเข้าไปมันก็จะมีจังหวะที่แบบเจสสามารถ
อะไรประมาณนั้น
knock back ออกมาได้ไง ถ้าโดนจังหวะนั้นก็จะแบบโอ้โหอาจจะโดนสวนได้ครับผม
The Thundering Bolt ใช่เลยนะครับ
แล้วกลับมาต่อครับตอนนี้มังกรลมกำลังจะเกิดขึ้นมาครับแล้ว invate esports เริ่มมาตรึงกำลังที่เลนกลางครับ
ครับว้าวแล้วอัลสเตอร์เบอร์ฟอร์สไปพลาดครับผมคิดว่ามันกำลังจะตายครับผมตอนนี้มีไวโกเข้าไปช่วยชีวิตเอาไว้ครับผมเซเบอร์พยายามที่จะยิงต่อครับแต่ว่ามันไม่ไหวจริงฮะ
เปิดโอ้โห
โอ
โอ้้
เมื่อกี้นี่เสียดายเลยผมคายฮะ Unstoppable Force มาแต่มันไม่โดนซะงั้นครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมทางฝั่งของ
ใช่ครับ
MC ครับเสีย ulti ไปเยอะฮะตัวของดักเรดของเอลิเช่ก็เสียไปเรียบร้อยครับผมไฟนอลเอาของเคนมอนก็เช่นกันทัสปอเตอร์ฮะเสียไวโกไปช็อกบาร์ก็ไม่ได้จังหวะนี้ครับผม KI รออยู่แล้วแล้วสแลนไดลงมาผมรู้เลยพีเตอร์เข้ามาตอนนี้ผมโดนวิมซี่เข้ามาผมเดนมาหลบไปในตะวันแรกก่อนครับคายจ่ายแฟนเนียวมายังไงจ่ายแต่สิทธิ์เข้ามาขวางเอาไว้ผมหันกลับไปที่ตัวของมังกรผมคิดว่ามาถึงเรียบร้อยแล้วครับหนูมารีรออยู่แล้วยังไงเลือดเหลือ300ครับผมได้มังกรไปแต่ว่าต้องจ่ายมาด้วยชีวิตของซินดิเคตหรือเปล่าเรียบร้อยครับคิดมอนตามต่อครับผมโดนหินกลิ้งเข้ามาจังหวะนี้ผมจะชาร์จใส่หน้าหนึ่งทีผมบาเรโรเข้ามาหนึ่งครั้งครับผมคิดมอนมีโลค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ฮะ
โอ้ยแค่ไทย โอ้ โอ้ยใคร
ตามต่อไปได้ช็อกบาร์ไปไม่โดนคิดมอนครับแม่น่าเสียดายฮะเจซี
โอ้นิดเดียวเท่านั้นครับผมแล้วเหมือนจะไม่จบหรือเปล่าครับ MC ยังคงต่อกันที่เลนกลางครับตอนนี้4คน จะไหลไปคุม vision ต่อเลยครับ แต่เลือดเหลือน้อยนะครับผมสำหรับ supporter แล้ว mana จะหมดด้วยครับ
จะเอ๋ รูเลสพีเตอร์ ก็ได้แค่นั้นฮะแค่ไทย
ไปต่อครับเสียมังกรมาเอาทิปแทนครับ
อุ้ยโอ้โหเกือบ
โอ้ไม่ได้ฮะ มาถึงทันแล้ว
ใช่ฮะ
แต่ยิงไม่ทันครับแตกไปก่อน
อันนี้ ลูกสงสัยครับของแคทไทฟ์แต่ว่าช้าไปหน่อยนึงครับ มาเองเมื่อกี้เหมือนกับไปถือยูมูมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
โอ้เสียดายริปตัวเมื่อกี้จริงครับคือยิงไปแล้วนะเมื่อกี้แต่โดนไม่พอนะครับผม แล้วอินเวดครับไหลมาที่เลนมังกรครับผม
ครับ
เพราะว่า turret รอบนอกเหลือแค่อันนี้ฮะสำหรับ
อุ้ย
turret tier หนึ่ง
ครับผม
มาแล้วครับ4คน
มันไม่ใช่ปัญหาด้วยนะกับการ stick อ่ะคือ Invade Sport สามารถ stick กันเล่นได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ส่งใครสักคนหนึ่งไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ใช่ครับ
power spike ของ เซตยังมาไม่ถึง
ใช่
คือถ้าจะเข้าไปเสี่ยงก็อย่างที่บอกแหละมันก็เสี่ยงได้นะแต่ว่าอาจจะโดนสวนมาตายด้วยเหมือนกันและแน่นอนว่าซิกไม่มีทางจะออกไป split push เลย ซิกนี่คือแบบยืนกอดเพื่อนเลยอ่ะนะครับเพื่อนเรารักกัน
ไม่มี ใช่ครับ คือยากมากกับการที่ซิกจะไปแบบ ไป split push อยู่คนเดียวอ่ะ
อือฮึ
นะครับผมคืออย่างน้อยถ้าเป็นเวนอ่ะ Final Hour Tumble ยังติด หายตัวได้สักพักหนึ่งแต่ซิกเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
Satchel เสร็จปุ๊บจบเลย
คลายครับพยายามไล่มาบอดี้สแลมใส่หน้ามันหนึ่งทีครับผมแล้วตอนนี้เปิดแล้วล็อกวิ่งหนีทันทีฮะสำหรับซีเครตแม่เสีย skill สำคัญไปแล้วและเช่นเดียวกันก็คินิมอนก็เสียพัฒนาไปเหมือนกันครับ
แต่อินเวดยังเหลือนี่อยู่ครับคายครับ Unstoppable Force
ใช่เลย
จะไปใช้ใส่ ใครดีครับผมตรงนี้
ผมว่าน่าจะโฟกัสเวนเป็นหลักกันแหละยังไงก็ต้องเวนนะ
ตั้งแต่รอบที่แล้วเขาพยายามใช้ใส่คิเนมอนแล้วไงแต่เพื่อน save ทัน
ครับ
แล้วกลายเป็นว่าหม่งพื้นไป
อือฮึ
รอบนี้ต้องมาดูครับว่าจะหม่งโดนหรือเปล่า
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าจับเวนได้เนี่ยตัว damage หลักจะหายไป1ตัวเลย
ตัวไคมันหายจะกลายเป็นว่าตัวที่เน้นอาศัยการ burst นะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวของหนูมาเรียโดนิเช่แล้วก็บัฟเอ็กซ์ที่ได้เป็นเซตนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมมาเทียบกันไป ตัวของ Invade Esport ครับดูเหมือนว่าจะต้องเป็นการใช้ skill ใหญ่เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ นะครับเพราะว่าตัวเลือกมาเนี่ยคือมันต้องบึ้มให้แตกอ่ะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าถามว่าไปต่อได้ไหมมันก็ไปต่อได้เพราะยังมีทั้งเรเน็กมีทั้งโอลาฟ
อือฮึ
นะครับผมแต่ปัญหาเลยคือถ้า burst คิเนมอนไม่ตายอ่ะคิเนมอนไคทั้งวัน
ใช่ใช่ใช่ ตัวเบรกเยอะอยู่นะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือจะโฟกัสกันถูกจุดหรือเปล่าสำหรับทางฝั่งของ
ใช่
Invade
ต้อง
MC มีเครื่องมือในการขัดอยู่2อย่าง Explosive Cask แล้วก็ ไวโก
ไวโก โซนิกเวฟโดนครับ ไม่มีปัญหาครับผมโดนเปิดจุดไปก็เท่านั้นครับพออินเวดจะไปต่อครับดันบ้านโอ้สวย
ดันดิ อุ้ยอุ้ยอันตอไปบอลฟอร์มาตัดดักเลยครับผมโดนงัดกลับมาแบบนี้จ่ายแฟดหลบไปก่อนในจังหวะแรกครับผมสุริเวฟแปะมาโดนทางด้านล่างนะพอทีเดมอนลึกเกินไปแล้วครับผมเลื่อนเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นครับผมตอนนี้เลื่อนรออยู่ครับผมเดนมาเข้ามาเก็บคายไปก่อนครับผมทางด้านหลังทุนสกายจากตัวของเจซีจะทำยังไงหนูมาลีลึกเกินไปหรือเปล่าซิลิเคตเข้ามาฟาดใส่หน้าไปหนึ่งทีผม้พยายามจะเก็บให้ได้มากที่สุดครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไงอันเดริเช่กดในส่วนของตัวทองค้างเอาไว้ก็ทุนสกายมาแล้วเรียบร้อยเลยครับผมไฟยาวฮะเป็นเกมของ
โอ โอ้
invate esports เลยฮะ play นี้
โอ้เกือบจะได้บลัฟเอ็กด้วยครับเมื่อกี้นี้แต่เดินหลุด gate มานิดเดียวเท่านั้นครับไม่งั้นช็อกบลัสไปต่อได้ฮะ โอ้นิดเดียวครับอินเวดแต่ดีแล้วครับตรงนี้ได้ turret ตรงกลางมาแล้วได้ไปครึ่งทีมฮะ
โอ้ฝืนไปเยอะเลยครับผมเมื่อกี้นะคีเนมอนคือเลือดเขา low มากนะ
ใช่
แต่แบบไม่ได้ตัดสินใจในการกลับอ่ะนะครับมั่นใจคือต้องบอกว่าเล่นมั่นใจแหละนะเพราะว่ามีเพื่อนๆรออยู่รอบๆตัวแต่สิ่งสำคัญก็คือ invate esports พลังแห่งการโถมมันมา4ตัว
ใช่ครับคือเมื่อกี้เห็นแหละว่าบัฟเอ็กอะ เนี่ยเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งครับนี่ครับโดนงัด2ครับผมแล้วจังหวะฮะบลัฟเอ็กเดดมาร์คเข้าไปด้านหลังสุดครับผม นู่นเนี่ยไปถึงนู่นนะครับกินเนมอนไปต่อเลยครับไม่รอแล้วครับต้องไปช่วยฮะแล้วกลายเป็นว่าหลุด position เข้ามาครับทำให้โดนสวน damage กลับมา
ครับผมเมาเทนเดรกันต่อครับผมตอนนี้ไม่ต้องพักกันแล้วครับเมกาฟูดบอมลงมาครับผมราเบกยังไงจ่ายแฟดหลบไปก่อนในจังหวะแรกผมบอลซิ่งบอมหลบมาในจังหวะนี้ผมซิลิเคตเจ็บหนักมากอเดเช่เข้ามาพยายามเบิร์ดได้มาที่สุดแล้วเด้นมาเข้าไปทางฝั่งด้านหลังครับผมวีวีกดเซซินะแต่ก็ไม่พออยู่ดีแค่ท้ายเดินตัดเข้ามาในจังหวะนี้ผมหนูมาลีเริ่มเจ็บหนักเหมือนกันจาก
โอ้โห อุ้ย โอ
F10 แขเข้ามาผมเจซีพยายามที่จะเบิร์ดตัวของมังกรนี้ไปครับผมรับเอกยังไงตัวของคายครับไล่ไม่พักเลยอดิเช่รออยู่ไปกันต่อครับผมไปฮะพี่อินกริ้ง
อุ้ย โอ้พี่หินไม่มี ultimate ครับ
แต่ไม่เป็นไรครับตัวนี่แหละนะครับมีแต่ใจกับตัวก็พอแล้วครับบัฟเอ็กเดินตัดเข้ามาผมกิ้งหินใส่หน้าไปถึงทีกาวสแลนทุบไปยังไงช็อกแบกครับพยายามที่จะได้มังกรตัวนี้ไปเหลือ200แล้วได้ไปทันทีผมสละชีวิตเพื่อนไปคนเดียวถือว่าโอเคอยู่
โอ้ เอาตัวไถ มังกร โอ้ จ่ายพี่หินครับแลกมังกรหิน ได้มังกรดินไปครับผมอินเวดครับแต่ว่านี่ครับผมมาต่อฮะ
โดนจุดไฟในแต่ก็มาครับผมแคทไทยนี่ตายได้นะเนี่ยแบบนั้นนะแล้วก็เซลติดเข้ามาผมดูเหมือนว่าจะลึกเกินไปหรือเปล่าอยากให้ลองทบทวนดูเรียบร้อยครับเอเนเช่เหลือขีดเดียวนั้นช็อคแบสมาติดบัฟเอ็กอีกครับโอ้โห
โอ้ ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับผม JC หามุมเล่นได้ค่อนข้างจะลำบากครับเมื่อกี้นี้
คือตายตัวเดียวยังโอเคแต่ตอนนี้นี่เริ่มลำบากนะอินเวด
คือ ใช่ครับเมื่อกี้คือพยายามจะยิงใส่อันเดลิเช่แล้วแต่ว่ามีบัฟเอ็กเดินอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ถึงครับ เสีย turret ตรงกลางไปด้วยครับผมอินเวด
ครับ
ตอนนี้ครับปารอนครับ นอนรออยู่ในหลุมแล้วครับผม รอให้ทุกคนมาจับจองครับแต่จะมีใครมาถึงก่อนหรือเปล่าครับตอนนี้
นั่นน่ะสิฮะ
อินเวดน่าจะเรียกไฟต่อครับเพราะว่าตอนนี้ ultimate ทุกคนออนไลน์แล้ว
กับคิเนมอนขึ้นมาเป็นควิกซิลเวอร์นะ ล้างตัวของ debuff ออกนะครับผมแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือมันล้าง knock up ไปได้
นะครับ
root แก้ได้ stun แก้ได้แต่ knock up แก้ไม่ได้นะครับ
ครับ เริ่มเดินเคลียร์พื้นที่ครับผมทางด้านนิเวศครับเคลียร์ป่าด้านบนไปแล้วก็ถอยกลับไปตั้งหลักกันก่อนครับแต่ว่าทางด้าน MC ครับ มากองกันอยู่ตรงนี้ครับ3คน แล้วบลัฟเอ็กครับเดินไปเหมือนจะไปไล่แคทไทป์ครับ
ครับ
ต้องการจะทำ wave ล่างก่อน
ไม่ค่อยเจ็บ
มาครับ
ไม่เจ็บ
มีปิงปิงครับผมแล้วหน้าบารอนครับ
จะเอาให้ได้ครับเหมือนเอาออปโพซิชันมากเลยครับผมตอนนี้คินิมอน
โอ้ยซินดิเคต มาแล้ว
ซินิคอยมารออยู่แล้วผมหนูมารีมาพร้อมกับขายแล้วเปิดเลยแล้วกัน
โอ้โห
เอาตัวเบลฟอนมาไม่โดนแต่ไม่เป็นไรครับเสียคินิมอนไปทันทีผมไปไล่ต่อที่ตัวหนูมารีครับใส่ยังไม่สุดเลยผมตอนนี้ยังไงบอดี้สแลมเข้ามาหนูมารีเหลือทีเดียวเท่านั้นครับผมแต่ว่าซินิเคตเข้าไปต่อไม่ได้ครับทางด้านหลังเสีย
ไอ้ โอ้
VVV ไปฮะแลกกับคิเนมอนครับ
โอ้ช็อตเมื่อกี้เสียดายมากครับผมคายครับโขกไปนิดเดียวเท่านั้นครับเกือบจะได้ทั้งคู่เลย กลายเป็นว่าได้หนึ่งครับแต่ยังดีว่าได้เป็นตัวคอมาคีนามอน
ครับ
แล้วจะไปกันต่อหรือเปล่าครับอินเวดตอนนี้
ต้องรอก่อนแหละฮะอันนี้เช่นี่คือเข้ามุมที่ดีมากเลยฮะแต่ VV ก็ save spell นะคือไม่ได้กดอะไรไปเลย
ใช่ครับ
แต่กลับกันก็คินิมอนจ่ายหมดจ่ายเบิร์ด
<laughs> ทุกอย่างครับคือเอามือรูดหน้าจอเมื่อกี้
ใช่
<laughs> โอ้แล้วเจอใคร
ขายโดนดักเรสวนกลับมาครับผมแต่ว่าไม่เจ็บยังไงก็ไม่เจ็บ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 ขาทีเดียวผมยังรอชีวิตอยู่ครับผมและตอนนี้ผมแคทไทยก็เปิดดำเนินขึ้นมาแล้วเบรกชีวิตเพื่อนเอาไว้ได้ดีอยู่ฮะอันเดอร์เช่เสียไปแค่
โอ้ อุ้ย
ดักเรสเท่านั้นครับหนูมารีเสียเลือดไปครึ่งหลอด
โอ้โหใครครับผม ในโชคร้ายก็ยังมีโชคดีครับแล้วแคทไทย
อุ้ย เอาอีกแล้วเหรอนายทำอย่างนั้นอีกแล้วเหรอครับใช่ แต่หลังครับซัพพอร์เตอร์โดนล้วงเข้าไปทันทีครับผมเรียบร้อยลดลงไปเรียบร้อยแล้วฮะซินดิเคตวิ่งไล่ต่อหนูมารีบอกงานเข่าเรียบร้อยเลยฮะเสียไป2เสีย
โอ้
F10 แขกด้วยครับตอนนี้เปิดโอกาสให้ทางของฝั่ง invate esports ครับไปที่บารอดาชอ
ต้องเข้าครับบารอนตอนนี้เพราะว่า MC ครับเสียลูลูกับ
จะเสีย
สปอร์ตเสียหนุ่มมารีกับ supporter ไปนะครับสองตัวนี้มี skill ขัดที่แบบมันเป็นตัวคอเลยอ่ะ
ครับผม
มันขัดได้อย่างดีครับแล้วมาครับผม
ยังมี อันเดริเช่ครับอยู่กับบราเบกโหลดมาแล้วโซนิกเวฟแปรมาพยายามจะขโมยเรือ3,000เรี้ยบร้อยครับผมเดินมาสวนกลับมาในจังหวะนี้กดสแตนซิกเข้ามาขวางไว้ก่อนแล้วบาเบพยายามที่จะทำอะไรให้ได้มากที่สุดครับผมแล้วอันเดริเช่ล้มลงไปทันทีครับผมขายยังไงหันกลับมาซินิเกตบอกช่วยด้วยโว้ยจะตุยแล้วผมเรียบร้อยได้บราดาชอตัวนี้ไปผมบาเบกเดินหนีออกมาครับผมใครยังคงพยายามที่ไล่ตามต่อครับแต่ว่าเบรกตัวเองไว้ก่อนครับเป็นเพลงของ
มาแล้ว โอ โอ้
invate esports อีกครั้งหนึ่งฮะ
โอ้แล้วได้บารอนไปพร้อมกับอเดลิเช่ครับแล้วนี่ครับจังหวะดีมากเอลเดอร์ไฟกำลังจะเกิดแล้วอีก30กว่าวินาทีครับผมอเดลิเช่ไม่เกิดฮะยังไงครับอินเวดต้องเอาแล้วครับมังกรตัวนี้
Perfect timing เลยนะเพลงนี้
ใช่ครับผมมากันแล้วด้วยครับและ MC จะแก้ยังไงครับตอนนี้
ไม่มีอันเดริเช่แต่ว่า skill ค่อนข้างพร้อมครับผมยังไงก็ต้องทำฮะเจซี่รออยู่นะเดนมาใส่เข้ามาจากวันนี้ผมตอนจะเบลหลบมาก่อนบาเบลก็ได้บัตร damage ได้มากที่สุดครับแต่ว่าเบิร์ดเจซี่ไปไม่ตายครับตอนนี้ยังไงได้เอลโดยฟรอบรากอนแค่ไทยไล่ต่อที่ตรงคิเนมอนครับผมตอนนี้เริ่มเจ็บหนักมากเหมือนกันบอลสปอเตอร์โดนซินดิเคตไล่ไม่พักครับแล้วเรียบร้อย
โอ้ได้มังกร
double kill จากซินดิเคต
โอ้โห
on fire
มากันแล้วครับผมอินเวดครับแล้วมาพร้อมกับเอลเดอร์ไฟด้วยนี่คือการเพิ่มความร้อนแรงในจังหวะที่ร้อนแรงอยู่แล้วครับ ไฟมันลุกท่วมเกมแล้วครับตอนนี้แล้วมาอย่างนี้จะได้อะไรหรือเปล่าอันเดลิเช่จะจับแคทไทป์ครับผม
ใช่ ได้ชีวิตนี่แหละ ดับเรเตะขัดไปก่อนเลยครับผมส่วนทางเลนกลางครับยังไงแคทไทยยังมีชีวิตรอดอยู่เดสมาเข้ามาในจังหวะนี้ครับผมคาดามิใส่หน้าไปหนึ่งทีผมรู้เลยพิเตอร์ส่วนหน้ากันไปอีกครั้งเรียบร้อยตุย
เดนมาร์ก แต่ตรงกลางครับขึ้นไปแล้วครับผมจะจบ
จบแล้วไม่รอแล้วครับผมโอ้โหด้วยพลังแห่งซิกครับผม Unstoppable Force มาเรียบร้อยแล้วจบเกมแรกนี้ไปเป็นเกมของ